สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้จะพาไปเที่ยวที่ผาเก็บตะวัน อุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ ทางเข้าผาเก็บตะวันตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านไทยสามัคคีบุไผ่ บริเวณแยกวัดบุไผ่ค่ะ เลี้ยวแล้วขับไปตามทางหลักประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จะถึงด่านเก็บเงินค่ะ สำหรับคนที่มากางเต็นท์ให้เข้าไปจอดรถทางด้านขวาของถนน แล้วลงรถไปติดต่อลงทะเบียนและจ่ายค่ากางเต็นท์ที่ด่าน ส่วนคนที่มาเที่ยวแบบไปกลับไม่ต้องลงรถ ให้จอดรถทางด้านซ้ายติดด่าน แล้วแจ้งจำนวนคน เจ้าหน้าที่จะแจ้งยอดที่ต้องจ่ายให้เรา แล้วเดี๋ยวเอาตั๋วมาให้ที่รถค่ะ อัตราค่าบริการดังนี้ เสร็จแล้วขับต่อเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ขับเข้ามาประมาณ หกร้อย เมตร มาถึงตรงนี้ก็ให้เลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวเข้าไปนิดนึง ด้านขวามือมีร้านอาหารบริการค่ะ มีก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง ส้มตำ ลูกชิ้นทอด แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆค่ะ แล้วก็พอเราขับเลยร้านอาหารไปนิดนึง ก็จะเจอที่จอดรถค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวแบบไปกลับก็จอดรถตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่มากางเต็นท์ให้ขับเข้าไปทางดินตรงนี้นิดนึง แล้วเลี้ยวขวาขึ้นตรงทางลาดยางค่ะ แล้วก็ขับตรงไปตามทาง แล้วเลี้ยวซ้ายตรงป้ายด้านหน้าอีกทีค่ะ แล้วก็ขับตรงตามทางมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอลานจอดรถและลานกางเต็นท์ตรงนี้ค่ะ พื้นที่กางเต็นท์ค่ะ บรรยากาศด้านหน้าแถวลานกางเต็นท์ช่วงที่ไปหมอกฟุ้งนิดนึงเลยมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ มีห้องน้ำบริการอยู่ทั้งหมด สาม อาคาร แต่ละอาคารจะแบ่งฝั่งชายและหญิง ด้านในห้องน้ำค่ะ มีที่ล้างภาชนะบริการตรงนี้ แล้วก็มีที่ทิ้งขยะอยู่แถวๆด้านซ้ายของห้องน้ำค่ะ ตรงนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารที่ถ่ายให้ดูตอนแรกค่ะ ใครที่จะเช่าเต็นท์และอุปกรณ์การนอนของอุทยานติดต่อตรงนี้นะคะ รวมถึงติดต่อขอปั๊มตราประทับอุทยานด้วยค่ะ ด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมีห้องน้ำบริการ และตรงข้ามกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะเป็นพื้นที่ชมวิว จะไม่อนุญาตให้กางเต็นท์บริเวณนี้นะคะ ตรงพื้นที่ชมวิวกับลานกางเต็นท์จะเชื่อมกันค่ะ สามารถเดินไปมาหากันได้ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ